ครับกราบสวัสดี ช่วงเช้าของวันที่ห้าธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เกียรติเข้ามารับชมคลิปเข้ามาอุดหนุนและเข้ามาติดตามทางช่อง YouTube ของเฮาครับช่อง Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับสำหรับเช้านี้ก็มีงัวไทยกลางพื้นบ้านอีสานร้อยเอ็ดเฮาครับพี่น้องครับ มาเปิดแบ่งพี่น้องไปเลี้ยง เป็นงัวส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับนอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตรถ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อยากได้ผมก็สามารถจะส่งให้ได้ทั่วประเทศครับถ้ามันไกลกันก็ต้องมีค่าน้ำมันเพิ่มนะครับให้เข้าใจทั้งช่องเฮานำครับพี่น้องครับช่องเฮาขายในราคาแบ่งปันนะครับพี่น้องครับ แล้วก็อีกอย่างครับพี่น้องครับ อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษตมกันครับอย่าโทษความสะใจมั่นใจว่าอยากได้ เงินพร้อมสถานที่เลี้ยงพร้อมคุยกันกับคนในครอบครัวดีแล้วเห็นดีนำกันทุกคนก็จงโทรมาเด้อครับฝากเบอร์ไว้ก่อนครับ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ บัดนี้หันเข้ามาเมืองงัวครับพี่น้องครับเป็นงัวจังไหนเนี่ย เอ่อมีงัวอยู่โคมเดียวครับแต่เปรียบเสมือนแล้วก็ ซ้ำงัวลูกคอกของผมแหละครับพี่น้องครับเป็นงัวแม่ป้าเลี้ยงอยู่น้ำกันนี่แหละครับพี่น้องครับคอกติดกัน เห็นอยู่นี่เป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่สองแม่ร้อยสามสิบบวกแม่เป็นงัวโบดครบเครื่องลูกสาวอายุห้าเดือน แม่ทับพอคุ้มคอก ได้ สองเดือนกว่าสิเข่าสามเดือนเด้อครับพี่น้องครับอันนี้เอาไปรุ่นทองเอาเด้อครับพี่น้องครับเอาไปรุ่นทองเอาส่วนสูงแม่ก็อยู่ เมตรสามสิบแน่ๆนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่ก็สดๆแม่นแม่ แม่ขาวโบดแหละครับพี่น้องครับเนี่ยไทยไทยกลางแท้อันนี้ไทยกลางแท้ท่านไหนผ้าบามันเลยครับพี่น้องครับ ไทยกลางผ้าบามันก็สิ อ่า หนาขึ้นไปก็นี่ก็ตามเนื้อผ้ามันแหละครับพี่น้องครับบัดนี้มาเมืองตัวลูกครับนี่ตัวลูกสาวอายุห้าเดือนตัวแดงนี่ครับ สำหรับหมองขายนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมเก้าไว้ข้างต้นครับนี่ครับตัวลูกสาว นี่ครับตัวแดงนี่ครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นลูกผสมบามันครับพี่น้องครับผ้าบามันขึ้นมาครับ เรียนหาเมียยังครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนี่ท่าน ซื้อสองท่านอาจสิได้สามเด้อครับทั้งนั้นทั้งนี้เอาไปรุ่นเอาครับเพราะว่าผมบ่ได้ประกันทองให้เด้อครับพี่น้องครับผมขายในราคาเมียลูกครับ นี่ครับมึงชัดๆครับพี่น้องครับแม่ก็สดๆแม่ทับแล้วครับ โทรมาสอบถามได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับพี่น้องถ้าผมไม่ได้รับเดี๋ยวผมสิโทรกลับเองเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับฝากไว้เป็นแนวทางครับ นี่มึงชัดๆครับย้ำอีกทีนึงนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ส่งฟรีบ่เกินสองร้อยกิโลเมตรเด้อครับพี่น้องครับ ถ้าท่านอยู่ไกลอยากได้ผมก็สามารถจะส่งให้ได้ว่าถ้าท่าน ออกค่ารถซอยกันครับพี่น้องครับ นี่ครับบอกกันตรงๆเลยครับพี่น้องครับเพราะเขาขายในราคาแบ่งปันนะครับ มึงชัดๆครับตัวแม่เพิ่นก็ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ในเพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ